เปิดกล้องเฉย หลุด
เดี๋ยวกล้องกูยังเปิดอยู่เนี่ย
เปิดแล้ว
ปิดยังไง
ไม่มันไม่เปิดอยู่แล้วมันก็ปิด เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เกิดอะไรพี่ไอเอ็ม แอดมินตอนนี้น่าจะยังไม่อยู่ครับน่าจะทำงานกันหมดเลย
เดี๋ยวมึงไงเดินนี่ดิมึงดูดิ
วันนี้ต้นเดือนด้วย
ดูดีเลยกูดิ
กูดูให้มึงลองดูดิ ชื่อช่องอะไรนะ
กูนานอยู่เนี่ย
มึงกดรีเอฟห้าทีหนึ่งนะ ถ้ามึงจะดูอ่ะชื่อช่องอะไร
ปีที่หนึ่งอะ
อ่ะ
ดูนานวะ
กูเช็คก่อน
ดีเลยอยู่เนี่ย ใช่ปะ
อืมขนาดศูนย์วิน่ะ โอ้ดีเลยอ่ะสิบวิได้อ่ะ ดีเลยนั่นเนี่ย
เนี่ย
มันดูยากเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าไงวะ
หืม
ว่ามันดีเลยอ่ะ มันจะอ่านแชทยากเหรอหรือว่าไง
น่าจะยากหรอกคือพวกมึงไปยังไงล่ะกูเพิ่งมาไปอ่ะ
เออ ดีเลยจริงวะนี่ขนาดปรับแบบศูนย์นะเวลาแฝงต่ำ อืมเชื่อแล้วไอ้ว่ามันดีเลยมาก ขนาดปรับแบบไม่มีดีเลยอ่ะศูนย์อ่ะ แล้วมันจะทำไงอ่ะ